สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขออก สาม หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สามตัวบน สี่ แปด ศูนย์ ล่าง เจ็ด สี่ วันนี้เราหลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปตามต่อนะคะ วันนี้แอดจะให้เด่น สี่กับห้านะคะ สี่กับห้า เดี๋ยวเราไปจับตัวเด่นกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวเด่นจะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เน้นๆอีกเช่นเคยนะคะ สี่ชุดเน้นๆ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้า สี่ชุดเน้นๆนี่นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวเด่นร่วมกัน เด่นร่วม เด่นร่วมจะมี สี่สาม สี่สอง สี่ห้า ห้าสาม ห้าสอง สี่หก แล้วก็ เก้าสาม เก้าสอง สามสอง ต้องไปคอยลุ้นดูนะคะว่างวดนี้จะมาไหม สูตรเดิมนะคะ ถ้าหลุดสามงวดติดแอดก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ งวดที่ผ่านมาเลขออก สาม หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สามตัวบน สี่ แปด ศูนย์ ล่าง เจ็ด สี่ วันนี้เราหลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปตามต่อนะคะ วันนี้แอดจะให้เด่น สี่กับห้านะคะ สี่กับห้า เดี๋ยวเราไปจับตัวเด่นกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวเด่นจะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เน้นๆอีกเช่นเคยนะคะ สี่ชุดเน้นๆ สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้า สี่ชุดเน้นๆนี่นะคะ ต่อไปเราไปดูตัวเด่นร่วมกัน เด่นร่วม เด่นร่วมจะมี สี่สาม สี่สอง สี่ห้า ห้าสาม ห้าสอง สี่หก แล้วก็ เก้าสาม เก้าสอง สามสอง ต้องไปคอยลุ้นดูนะคะว่างวดนี้จะมาไหม สูตรเดิมนะคะ ถ้าหลุดสามงวดติดแอดก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ